จ้า แม่ลิพามาเขี่ยนหน่อไม้จ้า มาเขี่ยนหน่อไม้พี่น้อง แม่ลิต้มหน่อไม้มา เดี๋ยวเอาหน่อไม้มาให้ดูก่อน หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ไผ่เลี้ยง หน่อไม้ไผ่เลี้ยง ตาเพิ่นไปนา เพิ่นเอามาแต่นา มาแต่นา จัดการมาต้ม ต้มแล้วแล้วก็เอามาแช่น้ำเย็นไว้ หลังจากต้มร้อนๆ เฮาออกมาแช่น้ำเย็นไว้ แล้วก็มาปอกเปลือกจ้ะ ปอกเปลือกจั่งซี้ สวยๆ งามๆ เลย ปอกเปลือกแล้วก็สิมาเขี่ยน เขี่ยน เขี่ยน เพื่อสิเอาไปอู เอาไปอูใส่น้ำย่านาง เอาไปอูใส่น้ำย่านาง เขี่ยนซะก่อนเนาะจ้ะ นี่ เขี่ยนให้เป็นเส้นจั่งซี้ วันนี้แม่ลิพาทำอยู่ในครัวเด้อจ้ะ เฮ็ดกับข้าว เขี่ยน แม่ลิก็เอาช้อนส้อม เอาช้อนส้อม ช้อนส้อมเขี่ยน อันบ้องเฮาก็เขี่ยนออกไปทางนี้ เพราะว่าหม่องแก่เฮาก็บ่เอา เฮาก็จะตัดเอา ตัดเอา เขี่ยนเอาหม่องที่อ่อน ทางนี้เฮาก็เขี่ยนลง มันเป็นเส้นงามๆ เส้นส่ำนี้พอดี บ่ใหญ่บ่น้อย ถ้าฝอยกว่านี้ก็บ่เป็นตากิน ประมาณนี้สิงามพอดี แม่ลิเขี่ยนได้สองหน่อแล้ว หน่อไม้ เขี่ยนแล้วก็จะไปอู เอาไปอูใส่น้ำย่านาง เอาใบย่านางมายองแล้วก็เอามาอูใส่ อูใส่แล้วก็จะได้เอาไปซุป หรือเอาไปจิ้มป่นจิ้มแจ่วได้เบิดจ้ะ เขี่ยนเนาะจ้ะ จัดการเขี่ยนหน่อไม้ วิถีของคนอีสาน คนบ้านจั่งซี้ล่ะจ้ะ คนบ้านๆ เฮาปลูกไว้ เฮาก็เอามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อันนี้หน่อไม้ไผ่เลี้ยงเด้อจ้ะ หน่อไม้ไผ่เลี้ยง หน่อไม้ไผ่เลี้ยงเฮาปลูกไว้ บ่แม่นไผ่ป่าเด้อจ้ะ ไผ่เลี้ยง หน่อไผ่เลี้ยง เฮาปลูกไว้นำข้างฮั้วข้างฮาวนำไฮ่นำนา ปลูกไว้ ฮอดยามเพิ่นออกหน่อ เฮาก็ไปเอามากินจ้ะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็ได้ หน่อไม้ดองเฮา หรือจะเผา จะเอามาต้มอัดถุงก็ได้ ถ้ามันหลาย แต่ว่าแม่ลีบ่ได้ปลูกไว้หลาย ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กิน ปีนี้ฝนดีคัก เพิ่นก็เลยบ่ทันออกหลาย ให้มันเป็นนำฝนหึมโพด ฝนหึมเพิ่นออกบ่ได้บ่ ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ ซ้อนส้อมเฮาเฮ็ดจั่งซี้ อันใดมันนี่แล้วเฮาก็จีกออกได้ เอาแต่พอหม่องมันอ่อนๆ เด้อจ้ะ หม่องใดแข็งเฮาก็ปาดออก เฮาบ่เอา เวลาเฮามาเฮ็ดกินมันก็จะได้อ่อนจะนุ่ม เฮาจะเอาไปซุปก็ได้ เอาไปซุปหรือเอาไปหมกหม้อก็ได้ ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้แล้ว มันเฮ็ดได้หลายอย่าง หลายเมนู ทำอาหารได้หลายอย่าง เสร็จแล้วจ้า ยายลิ เก็บใบยะนางมายองแล้วแล้ว จะน้ำจะออกเขียวๆ ประมาณนี้แหละจ้ะ เทใส่หม้อเลย น้ำใบยะนาง มีประโยชน์จ้า ใบยะนาง ยองแล้วก็กินได้เด้อจ้าพี่น้อง ยายลิจะตักมากินให้เบิ่ง แก้วอยู่ไสล่ะบัดนี้ ยองเอง คั้นเองจั่งสิกินได้จ้ะ เป็นยาเย็น ใบยะนาง แก้เบื่อแก้เมา เป็นยาเย็น ออกฮ้อนออกรน เฮาฮ้อนใน อากาศฮ้อนๆ เอาใบยะนางมายองกินได้จ้ะ ปั่นก็ได้ เฮาจะปั่นก็ได้ คันอยากกินเย็นๆ ก็ไปแช่เย็นก็ได้ แต่อันนี้ยองใหม่ๆ แม่ลิกินเลย เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดเอง ทำเอง รับรองว่าสะอาดพอ มือล้างเรียบร้อย ใบยะนางกินมีประโยชน์เป็นยาเย็น แล้วๆ แม่ลิก็จะเอามา มีน้ำปลาร้า มีตะไคร้ แล้วก็มีเกลือ เตรียมไว้ ขาดไม่ได้คือผงนัว ผงนัวขาดไม่ได้ เตรียมไว้ หน่อไม้เฮาก็เขี่ยนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแม่ลิเอาหม้อยานางไปตั้งไฟก่อนเด้อจ้ะ เอาหม้อยานางไปตั้งไฟก่อน อันนี้เฮาก็มาปั้น ปั้น นวด นวดบีบน้ำออก บีบน้ำเพิ่นออกจั่งซี้ บางคนเพิ่นก็จะเอาไปลนไฟ แต่แม่ลิว่ามันเฮ็ดยาก ต้มดีกว่า ถ้าผู้เพิ่นมักหอมเพิ่นก็จะเอาไปขางไฟ ไปกึ่งไฟให้หน่อไม้ อันมีกลิ่นหอม แต่แม่ลิบ่มีเวลาเฮ็ด ก็แม่ลิต้องเอาใส่หม้อต้มอย่างเดียว เพราะว่าหน่อไม้มันหลาย ต้มไว้ก็ได้แบ่งไปกินนำได้ ต้มได้ เอามาทำหน่อไม้อู๋ หน่อไม้ซุปก็ได้ หน่อไม้หมกก็ได้ บีบน้ำออก จะได้หน่อไม้สวยๆ เหลืองอร่ามเลย แม่ลิพาเอาไปลงหม้อนะคะ มืดบ่เนาะ เดี๋ยวกลับกล้อง จะได้ดูง่ายๆ ยานางตั้งหม้อแล้วก็เอาน้ำปลาร้าลง ปลาร้า เอาเกลือลง เอาหน่อไม้ลงเลยจ้ะ หน่อไม้ลงเลย เพราะว่าเรามีหม้อแล้ว ใส่หม้อแล้ว น้ำกำลังฮ้อน แต่ยังบ่เดือด ใส่ได้จ้ะ บ่ต้องว่าเพิ่นคาว เพราะว่าหน่อไม้เพิ่นบ่คาวคือปลา ถึงบ่เดือดเฮาก็เอาลงได้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละจ้า เอาไปอู๋ไปหมก เอาเครื่องลงใส่ก็เป็นหมก บ๊ายบาย ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบาย พามาอู๋หน่อไม้จ้า